เอยโย what's up ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ และวันนี้ใช่ครับผมก็จะมารีวิวทีมของผมครับใน The Battle Cat นะครับผมมาครับไป อ่านะครับแมวตัวแรกนะครับก็จะเป็นแมวนักกล้ามนะครับ ตามด้วยแมวกำแพงครับ แมวราเมง แมวเหล่าชือ แมวกระโดด แมวโซนิก บิซาน่า เมกาอโฟไดแมวดำ แล้วก็ซูเปอร์กาแล็กซี่คอสโมครับ และนี่ก็จะเป็นทีมของผมนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเคครับ ต่อมานะครับผมก็จะไปเล่นให้ดูนะครับ สัก หนึ่งถึงสอง ตานะครับ ไป ไปเริ่มเลยครับ นี่ครับมันมีด่านซอมบี้อยู่นะครับในโลกสามนะครับ มาผมก็จะไปเคลียร์เฮ้ยมันย้อนกลับทางเดิม นี่ครับซอมบี้ที่สหราชอาณาจักรครับไป กดโจมตีมาเลยครับ นี่ศึกเริ่มขึ้นแล้ว มาครับเราเข้า map มาแล้วครับ อ่าผมส่งเหล่าชื่อไปก่อนเลย อ่านะครับมาเหล่าชื่ออีกตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็ไปไปไปทีละตัวเลยครับไป ไปแล้วก็กระโดดไป ไปครับบุกกระโดดอือหือทับทีเดียวตายเลยครับ มาครับไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อครับอ่าโอเคนี่ครับโซนิกมาแล้วครับวิ่งไปเลยครับโซนิก speed มาแล้วครับโซนิก speed มาแล้วก็ส่งเราชื่อตามมาครับเฮ้ยโซนิกวิ่งเร็วมากโอ้โหตีแรงด้วยโหตีโคตรแรงอ่ะวิ่งเร็วมาก โอ้โหตึงเกิน ค่ะนะครับแล้วก็ส่งบิซาเลน่ากับเมกาอาฟูไดไปนะครับ แล้วก็มาดูครับแล้วก็ชนะครับผมฮิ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 ได้อาหารแมวสิบกระป๋องเลี้ยว โอเคต่อมาครับ ผมก็จะไปเล่นด่านอื่นๆนะครับ เอาเป็นด่านตำนานแล้วกันนะครับผมไปเริ่มเล่นเลยเลยครับ นี่มันมีด่านวันเหมียวเหมียวอยู่นะครับ แต่ว่า เอ่อ ผมยังไม่ค่อยอยากเล่นอ่ะ เพราะว่ามันความยากแค่หนึ่งดาวเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไปเล่นด่านอะไรดีนะ เอ่อ เอา ด่านอะไรดี ด่านวันพุธไหม นะครับ เอ่อโอเคงั้นเอาด่านนี้แหละครับงานด่านงานแมวปกตินะครับ ความยากประมาณสามดาว กดไปเลยครับศึกเริ่มขึ้นแล้ว มาครับ อืมมานะครับ ปล่อยไป ราเมงก่อนครับ โอ้โห เจอมาเปิดมาก็เจอคิงคองเลย โอ้ยเอ้ย เดี๋ยวโคกทีเดียวตายเลยเหรอ เฮ้ย โอ พี เกิน มาครับ อือหือต่อยทีเดียวตายครับโซนิกครับ โอ้โหเอาเอาหมีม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 า เอาละครับว่ายังไงครับ โอ้โหหมีโดน stun รัวๆเลยครับ มาครับไป ไปตีป้อมกันครับ แล้วทีนี้ก็ชนะมาอีกแล้วครับ โอ้ยได้งานแมว drop มาเลย <laughs> โอเค งั้นผมเล่นด่านถ้ำดาวตกก็แล้วกันนะครับ โอเค ผมขอฟื้นฟูพลังงานแมวก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เอิม โอเคใช้งานแมวแล้วกัน นะครับ คือแล้วก็กดโจมตีไปเลยครับ เอาละครับศึกเริ่มขึ้นแล้วครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะชนะหรือเปล่านะครับ เริ่มมามีงูมาเลยครับ อ่าครับเดี๋ยวชื่อไป ลามิงไปครับโอ้โห ลามิงมันโหดอยู่แล้วผมใช้มาตั้งนานแล้ว นี่ครับ ไปกันต่อไปกันต่อ ไปกันโอ้โหเราเจออะไรโอ้โหเซนพิเก้ไปโซนิกต้องลงไปช่วยเกมรับแล้วมามาแล้วครับโซนิกโอ้โหโอ้โหเซนพิเก้โดน stun รัวๆเลยโอ้โหโซนิกโคตรโหด นี่ครับแล้วก็ชนะเรียบร้อยแล้วครับผมได้อิดมาหนึ่งอันครับผม โอเคครับ หรือเราจะไปเล่นอีกรอบดี ผมตัดสินใจแล้วผมจะเล่นระดับเจนศึกแม่งเลย ไม่มีอะไรเล่นแล้วนี่โอเคครับก็กดเล่นไปเลยครับ มากระลอกมาก่อนเลยไปครับโอ้โหแมวน้ำสองตัวโอ้แมวน้ำสองตัวตายแล้วต้องเก็บตังค์ซื้อโซนิกครับเพราะว่าตัวเดียวไม่น่าไหวมาแล้วครับโซนิกมาช่วยเกมรับเราหน่อยมาโอ้โหเจอฮิปโปเอเลี่ยนมาด้วย มาไปไปเลย ไปเลยไปเลยมาครับน้องน้ำแข็งน้องน้ำแข็งมาแล้วครับน้องน้ำแข็งปังโอ้โหตายเลยครับโอ้โหเฮ้ยพี่หน้าพี่หน้าพี่พี่หน้าโอ้โห พี่หน้ามาเลยเหรอพี่พี่หน้าพี่หน้าใจเย็นพี่โอ้เอาแล้วครับโอ้โห อุ้ยแมวดำตัวเดียวตีล้มเลยครับแล้วก็ซูเปอร์กาแล็กซี่คอสโมครับมาช่วยหน่อยเออโอเคโดนไปครับแต่ก็ไม่ได้ช่วยถึงกับทำให้ตายนะครับมาอโพไดมันก็ต้องมาช่วยแล้วไหมล่ะมาครับโอ้โหหน้าแม่งตีรัวๆเลยว่ะครับแต่ว่าโอ้โซนิกกูตายไปแล้วนี่หว่าเออ ไปครับนะฆ่าแมวน้ำไม่ตายแล้วก็ไปบุกฐานมันเลย มาครับมาครับมาครับเราประชาชีเราประชาชีระดมตีฐานมันกันครับตีฐานมันครับแล้วก็ชนะครับผมได้อุกกาบาตมาสามอันเลยครับ สำหรับการรีวิวทีมใน The Battle Cat ของผมก็แค่ประมาณนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ